โอเคกลับมาอีกครั้งกับ TheJ In Medieval และวันนี้เรามาต่อกับตอนที่ สาม ของ เรื่องที่คุณไม่รู้หรือรู้ไม่สุดกับ Warcraft 3 เราเข้าไปดูอันแรกกันเลย โอเค เรามาเริ่มกันที่ trick แรกกันเลย trick นี้อาจจะไม่ได้ซับซ้อนมากแต่ลึกลับนิดหนึ่งคิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะไม่รู้ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่หลาย ๆ คนไม่รู้คืออะไร ไม่ค่อยมีใคร อาจจะใช้ตัว Sorceress มากเท่าไหร่นัก trick ที่ผมจะบอกก็คือทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วแหละว่า
Kick down.
skill แต่ละอันมันคืออะไรเนาะอาจจะข้ามไปอันนี้ slow อันนี้ทำให้หายตัวและอันนี้เสกแกะแค่นั้นง่าย ๆ เนาะแต่ปัญหาคือสมมุติว่าผมใช้
What a great
skill หายตัวใช่ไหมต่อให้ใช้ไปปุ๊บ
If you insist, this
แล้วตัวเนี้ยมันหายตัวใช่ไหม
about time.
อยู่ถ้ามันเอาไปทำ skill อื่นต่อเช่นเอาไป slow อ่ะไม่มีศัตรูเอาไปเอามันเอาไปทำอะไรต่อเพื่อง่ายโจมตีหรืออะไรก็ได้
If you insist.
มันก็จะเลิกหายตัวเลยอ่า ซึ่งก็ฟังดูปกติดีถูกไหมหายตัวแล้วคุณจะไม่ทำอะไร แต่จริงๆมันมี trick อยู่ trick ก็คือ
What do you require aid?
มันจะหยุดหายตัวก็ต่อเมื่อมันทำอะไรบางอย่างถูกไหม ถ้าเราทำให้มัน ทำสิ่งนั้นๆก่อนที่มันจะหายตัวล่ะเป็นยังไงอาจจะงง อย่างเช่น สมมุติว่าเราอยากจะเสกให้เพื่อนหายตัวเหมือนกัน แต่ถ้าเราเสกเราก็จะหยุดหายตัวใช่ไหมสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราก็
Once again,
สั่งให้มันทำก่อนที่มันจะ หายตัวทันไหมทุกคน <laughs> อ่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทั้งคู่เนี่ย
Do you require aid?
หายตัวทั้งคู่เลย
About time.
เกิดสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะย้อนกลับไปดูเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็คือผมสั่งให้ทั้งสองตัวเนี่ยเสกกันเองในจังหวะเดียวกัน
Once again,
ก็คือก่อนที่ทั้งคู่จะหายตัวเนี่ยทั้งคู่เสกอะไรกันเสร็จแล้ว มันก็เลยหายตัวได้เลยทั้งคู่อาจจะ
Do you require aid?
ดูงงๆนิดนึงทำให้ดูใหม่
Do you require aid?
อาจ จะต้องใช้จังหวะนิดหน่อยเพราะ
About time.
อาจจะพลาดได้เสกปิ๊งปิ๊งปุ้งปุ้งน่ะเห็นไหม ทั้งคู่ก็จะหายตัวเลยอ่าจะทำเป็นสี่คู่ห้าคู่ก็ได้
Kick down further.
ลองเอาไปเล่นดูนะ โอเค trick ที่สองตามมาติดๆเลยใช้ map เดิม <laughs> ก็คือ skill อ่านี้หายตัวอยู่ทิ้งไป <laughs> เดี๋ยวจะงง
Do you see something?
ปุ้ง
For now.
skill สามของ Blood Mage เนี่ย นอกจากดูด mana ได้แล้วเนี่ย ยังส่ง mana ได้ด้วย แต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่ทันอ่านจริงๆ แล้วมันเขียนอยู่ในนี้แหละเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสมมติว่ามันใช้ skill อ่าใช้ skill ปลิงแล้ว mana เหลือเท่านี้ใช่ไหม เราสามารถอัด mana ของตัว Blood Mage เนี่ยเข้าไปใน unit นั้นๆ ได้ อ ย่างเช่นเนี่ยปลิง เห็นไหมเต็มและเป็นแต่อันนี้ก็จะลดลงมาแทนประมาณนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือมันก็บอกอยู่ในนี้ด้วย แต่ถ้าหลายคนอาจจะลืมอ่านก็คือ Blood Mage เนี่ยสามารถดูด mana จนเกินทะลุของตัวเองไปได้เลย อย่างเช่นมี สามร้อยเจ็ดสิบห้า แต่อันนี้ผมหา unit ที่ ที่มี mana ดูดให้ดูไม่ได้เลยเลยเนาะก็ถือว่าเล่าให้ฟังแล้วกันก็คือ ต่อให้เรามี mana แค่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยเราสามารถดูดเกินขึ้นไปได้เป็น หก เจ็ดร้อย แปดร้อย ก็ได้ แต่ว่าไอ้ส่วนที่ดูดมานี่ต้องรีบใช้ ไม่งั้นมันจะแบบเหมือนระเหยออกไปตัวมันเก็บไม่ได้อย่างรวดเร็ว และนี่คือ trick ที่สอ โอเค มากับฝั่ง Night Elf กันบ้าง เดี๋ยวเพื่อนๆที่เป็นสาย Night Elf จะเบื่อกัน อันนี้ อ้าวนี่ bug อะไรเนี่ย มีแท่งอยู่ตรงนี้งง <laughs> trick นี้ผมคิดว่าค่อนข้างลับนิดหนึ่งเลยก็คือ เรารู้ว่า Night Elf เนี่ยมีการ buff อัปเกรดแล้วกันเรียกว่าอัปเกรด building แค่ skill เดียวถ้าผมจำไม่ผิดก็คืออันนี้เนาะอยู่ในบ้านหลักทำให้มันมีเกราะเพิ่มขึ้นแล้วก็เดินเร็วขึ้นนิดหน่อย แต่ว่าหลายๆคนไม่รู้ว่ามันมีผลกับตัวนี้ด้วย เพราะมันเป็นต้นไม้เหมือนกัน อย่างที่เราเห็นเนี่ย ตอนนี้มันเกราะศูนย์ถูกไหมเดี๋ยวผมจะอัปเกรดให้ดู จึ้ง อันนี้ใช้สูตรอยู่นะผมเลยอัพเร็ว พออัปเกรดเสร็จปุ๊บ โป๊ะ อัพเสร็จกลายเป็นเกราะห้าทาดา ตื่นเต้นไหม ผมตื่นเต้นนะตอนที่ผมรู้ <laughs> ก็คือไอ้ skill อ่าวหายไปแล้ว ไอ้ natural blessing เนี่ยมันอัพตัวต้นไม้จากกระดุยทั้งหมดเลย เกราะเพิ่มมาห้านี่คือเยอะมากนะ ถึงแม้มันจะเป็นแค่ต้นไม้เสกก็คือ แต่มีผลมาก อย่าลืมเอาไปใช้นะ โอเค คลิปนี้เราวนกลับมาที่ Undead กันบ้าง จะได้ครบๆกันทุกเผ่าในคลิปเดียวกันเลย ในของ Undead นี้เราจะมากับตัว sup อีกแล้ว เออ วันนี้พูดถึงตัว sup เยอะเนาะ ก็คือ Obsidian Statue นั่นเอง ก็คือตัว sup ของ Undead ซึ่งตอนหลังเนี่ยจะสามารถบินไปเป็นตัว Destroyer ที่คนใช้กันบ่อยมากๆ เป็นพวกตัวโปรนะ ถึงแม้ว่าผมจะไม่โปรผมเลยไม่ค่อยได้ใช้ อ่ะ เข้าเรื่อง ก็คือ skill พื้นฐานเนี่ยมันก็คือ heal กับเอ่อ heal mana กับ heal เลือดง่ายๆเนาะ แต่สิ่งที่เราใช้ปกติเราก็จะเปิด auto นะ หรือบางคนก็จะสร้างสองตัวเลย ตัวหนึ่ง heal เลือด ตัวหนึ่ง heal mana ให้มัน auto ไป heal ถูกไหม แต่ว่ามันมี trick เล็กๆ ก็คือจริงๆแล้วเราสามารถใช้พร้อมกันได้สองอัน แบบนี้โบะอ้าวทำไงเห็นไหม กดโบะเนี่ยติดทั้งสองอันพร้อมกันเลย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมใช้ shortcut และกดพร้อมกัน ก็คือ B และ C เนาะกดพร้อมกันจิ้งมันก็จะใช้พร้อมกันเลย แต่ก็จะยังตั้ง auto ได้อันเดียวเหมือนเดิมเนาะถ้าอยากจะต้อง auto สองอันก็กลับไปใช้ trick เดิมก็คือมีสองตัว ประมาณนี้ครับ ปิ้งน่ามาถึง trick ต่อไปเมื่อกี้ขึ้นชีตแต่ไม่เกี่ยวเนาะผมแค่กดเพื่อรี cooldown เฉยๆ ก็คือ trick ต่อไปเป็นของ Orc น่าจะครบทุกเผ่าเลยวันนี้ trick ก็คือ skill ulti ของอ่า Blade Master เนี่ยมันจะหมุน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 ถูกไหมแต่ว่าแล้วเราก็วิ่งไปวิ่งมาโดยแต่บางครั้งถ้าเราวิ่งไปไม่ถึงเราจะทำยังไง เราสามารถส่งมันอ้าวกำเราสามารถส่งมันไปที่นู่นที่นี่ด้วย item warp ต่างๆ ได้ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างให้หนึ่งอันเนาะแต่ว่ามี item warp เยอะมาก เดี๋ยวลองไปดูในคลิป item ที่ผมเคยสอนก็ได้ อ่า วิธีก็คือ อ่า สมมติว่าผมรี cooldown ก่อน ปึ้ง มันหมุนอยู่ถูกไหม ถ้ามี item warp อย่างเช่น warp ไปลงที่ตัว หรือ warp กลับบ้านอย่างเงี้ย เราจะสามารถส่งมันไปหมุนๆตรงนั้นได้ ยกตัวอย่างอย่างเช่นในเคสนี้ สมมติว่าบ้านเราถูกบุกอยู่ใช่ไหม แล้วเราหมุนหมุน ulti อยู่ แล้วกดบุ้งส่งมันกลับไปหมุนที่บ้านได้เลย แล้วเราก็หมุนใช้ต่อได้ ซึ่งเอาจริงๆ skill นี้แรงมากเลยนะ ถ้าหมุนแล้วปล่อยเสียหายก็เสียดายออก เอากลับมาใช้ได้ก็เป็น trick เล็กๆ น้อยๆที่อาจจะใช้ในยามคับขันได้ก็ได้ อ่า ประมาณนี้ ปุ้งหมุนโชว์อีกสักหนึ่งรอบ วู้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 สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับ จัดเต็มให้ครบทุกเผ่าเลย ก็ถ้าใครชอบทริคตลกๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ